สวัสดีเพื่อนๆที่ชมช่อง PongFamily อยู่นะครับ วันนี้ อี พี พิเศษเรายังอยู่กันที่ วัดท่าสะแบงกับพระอาจารย์ต้อม หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่า เอ๊ะสาเหตุอันใดนั้นที่ทำให้ศรัทธาบารมีต่อพระอาจารย์หนุ่มรูปนี้ถึงมีมากมายเหลือขนานับ ทีมงานได้มีโอกาสได้นั่งพูดคุยกับพระอาจารย์ต้อม แล้วก็ท่านก็เมตตาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์เล่าถึงเรื่องของจุดเริ่มต้น ในวันที่ท่านมา จำพรรษาอยู่ที่วัดท่าสะแบง แล้วนั่นคือจุดเริ่มต้นของ ปาฏิหาริย์นั่นคือจุดเริ่มต้นของการสั่งสมบารมี เราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ พระอาจารย์พระอาจารย์ครับ อันนี้ผมอยากรู้มากเลย เพิ่งมาวัดนี้มาเจอพระอาจารย์เป็นครั้งแรก แต่ก็ดูตามโซเชียล โอ้พระหนุ่ม ดัง ลูกศิษย์เยอะมาก
ไม่ดังหรอก ไม่ดัง
โอ้โห มันเห็นเข้าตาบ่อย
อ่าอ่า
ผมอ่ะก็เลยเก็บไว้ในใจว่าถ้าเกิดมาที่วัดเจอพระอาจารย์ อยากจะรู้เรื่องนี้
อ่าอ่า
ก็ถามพี่มัคคทายกแล้วเพราะว่าพระอาจารย์ไม่อยู่
อืม
แต่ตอนนี้อยู่ต่อหน้าถามพระอาจารย์
อืมอืม
ก็คงไม่เป็นการรบกวนพระอาจารย์นะ
อ่าอ่า
ว่า เหตุการณ์ไหนที่ทำให้ เกิดการพูดไปต่อปากต่อปาก ปากต่อปาก ถึง ความเมตตาถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ มันคือเหตุการณ์ไหนอะ จนกระทั่งแบบโอ้โหทุกคนต่างรับรู้ใน
อืมอืมในในตัวพระอาจารย์เออ
ใน ใช่
อ่า
ผมว่าพระอาจารย์รู้
เออ คือมันคนมันก็มาเยอะนะ มันเยอะแล้วมันก็แล้วแต่คนจะ จะนั่นไป
เมื่อก่อนเยอะ ปุ๊บ เยอะเลยไม่เยอะต้องไม่เยอะแหละแต่มันเป็นช่วงไหนอะครับอาจารย์ที่แบบมันเริ่มเยอะ ผมว่าเขาต้องไปประสบพบเจอมันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้น เออเออ
คือถ้าคนเนี่ย
แล้วเขาถึงไปบะปากต่อปากเนี่ยพระอาจารย์
ส่วนใหญ่ ส่วนส่วนที่เยอะมันเริ่มมาปีห้าสาม
ครับ
ครับ
ใช่
เกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นครับเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นคนถึงแห่แหนกันมาหาพระอาจารย์เพราะอะไรครับ
ปีห้า เออ มันจะมีสองช่วง
อืม
ช่วงปี ปีสี่หก อ่าสี่หกแล้วก็มาปีห้าสาม
ครับ
ปีห้าสาม
สี่หกนี่เกิดอะไรครับพระอาจารย์
คือช่วงนั้นน่ะมัน จริงๆอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับ ปาฏิหาริย์อะไรมากหรอก
ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยเขตเขตเนี้ยมันเป็นเขตที่ ดุหน่อย
ดุ
ใช่
ผีเหรอครับอาจารย์
ไม่คน
เอาคน
คน
ใช่คือสมัยก่อนนี่มันคนมันมีวิชาคมเก่งเขาไม่ค่อยเชื่อพระหรอกเขตเนี้ย
ครับ
เขตเนี้ยเขาไม่ห้อยพระกันนะ
ครับ
แต่เขาจะห้อยเครื่องราง
อืม
ครับ
เพราะว่าพระนี่
เออ
พุทธคุณนี่บางทีมันไปจุดอโคจรไม่ได้
อื
อืม
มีข้อ
ม
มีข้อห้ามมีข้อห้าม
กำหนดข้อห้ามข้อจำกัดช้า
มันมีข้อห้าม อย่างพระอย่างเงี้ย แขวนเข้าไปใน
ขับเล้าผับเทคไม่ได้
เออเพกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ละ
อื
อืม
ครับ
ม
คนเขตเนี้ยเขาก็เลยไม่นิยม
ครับ
ไม่ค่อยนิยมการสร้างพระ
ครับ
แต่นิยมการสร้างตะกรุด
อืม
ตะกรุดกับเครื่องราง มากกว่า
ครับ
กับสักยันต์
ครับ
สักยันต์ เพราะว่าเขตนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกหมอธรรม
ครับ
อืม
หมอธรรมหมอวิชา
อื
ครับ
ม
เยอะมากเลย แล้วเป็นเขตที่วัยรุ่นเนี่ย ชอบลองของ
ลองตะกรุดกัน
ใช่ เพราะว่าคนอีสานเนี่ย หนึ่งอ่ะใจครึ่งหนึ่งเขาอยู่วัด
อื
ครับ
อืม
ม
เขาอยู่วัด ประเพณีเนี่ยยังเหนียวแน่นอยู่
ครับ
ครับ
คนอีสานพวกวัยรุ่นพวกอะไรเขาก็ ชอบ ชอบ แล้วช่วงนั้นน่ะฉันอยู่แถวนี้ใหม่ๆมาอยู่ใหม่ๆแล้วก็โอ้ย
ครับ
คนไม่ค่อยเชื่อถือพระเลย
อื
ครับ
แต่ไปเชื่อถือทางฆราวาสมากกว่าพระ
ม อืม
เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่พระพูดอะไรเขาก็ไม่ฟัง
ครับ
อืม
เราจะบอกสิ่งที่มันถูกต้องตามกฎตามระบบระเบียบ อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ฟังกัน
ครับ
แสดงว่าเออคนแถวนี้เขาจะเชื่อคนที่มีอิทธิฤทธิ์มากกว่า
ครับ
อืมมี
อืม
เออ
แล้วก็มีเรื่องกันประจำ
โอ้ใช่มีเรื่องกันมากเลยเขต
คนอันเนี้ย ต่าง
แล้วพระ
เนี้ย
คนต่างกูมีตะกรุดนั่นกูมีนี่
พระอาจารย์พันตะกรุดให้หรือว่ายังไง
ใช่ฉันก็เลยว่าเออเอาอย่างนั้นน่ะ
ทีนี้ได้เรื่องเลย
ไม่ไม่พระอาจารย์ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา
ทีแรก เด็กวัด
ครับ
ไปเที่ยวงานแล้วไปโดนเขาตีหัวแตก
ครับ
อ่าแต่
เออแล้วเด็กมันโดนตี เด็กวัดน่ะโดนตี
ปีสี่หกแน่นะพระอาจารย์นะ
ใช่เพราะสมัยก่อนเนี่ยฉันจะเป็นคนที่ชอบการศึกษา คือชอบไปเอาเด็กที่ยากจนเนี่ยเก็บเด็กยากจนมาเรียนหนังสือ มาเรียนแล้วส่งให้เขาได้เป็น แล้วเด็กมันก็ซนๆเนี่ย เวลามีงานอย่างเงี้ย มีงานจังหวัดหรืองานอำเภอเขาก็อยากไปเที่ยวตามวัยรุ่นนะ
ครับ
เราก็เออเอาไป ไปพากันไป
มันก็ไปโดนซะ
ไปก็ไปโดนตีหัวแตกมาอย่างเงี้ย แถวนี้เขาไม่เล่นปืนกันเขาใช้มีด
โอ้โห
เพราะว่าปืนนี่มัน
เสียงดังกระตกกระตาก
เด็ก ไม่เด็กมันก็บางคนมันก็มีของดี เพราะเขตนี้มันเป็นเขตฆราวาสเขาเก่งกัน
อืม
แล้วคนไม่ค่อยเชื่อพระ คนจะเชื่อฆราวาสมากกว่า
พระอาจารย์ คนมีของดีใช้ปืนไม่
เพราะว่าฉันมาอยู่นี่ปีสี่สี่
ครับ
มาอยู่เนี่ย ปีสี่สามสี่สี่
ใช้ปืนไม่ได้เด็กมันเลยใช้มีด
มันใช้มีด
มีดมีดกันมีดไม่ได้เหรอพระอาจารย์หรือว่ามันแทงในจุด
ไม่ พูดถึงว่าสมัยก่อนมีดมีดแต่ละมีดเขตเนี้ยมันก็เป็นมีดอาคม
มีดหมออ๋อมีดลงมาแล้ว
ใช่ ใช่เขาจะเอาพวกมีดอาคมมาทั้งนั้น
ครับ
ถ้าไม่มีดอาคมก็ไม้หามผีไม้หามผีมาทำด้าม
ฮะ
ไม่ไม่นั้นก็ไม้ไม้ขั้นเรือ
อ๋อก็คือของอาคมทั้งนั้นเครื่อง
ไม้ขั้นเรือเนี่ย ใช่ไม้ขั้นเรือมาทำด้ามมีดเนี่ยอันไหนก็ไม่อยู่หรอก
ฮะ
ถึงเป็นมีดธรรมดาก็ ก็ยาก
ไม้ ไม้อะไรเรือนะฮะ
ไม้ขั้นเรือพี่
ไม้ขั้น ขั้นขั้นเรือที่เห็นไหมที่ที่มันมีเรือแล้วมันจะมี
ในในตัวเรือ
ที่เป็นขั้นเป็นขั้น
ใน ใน
นั้น
อ๋อ
สมัยก่อนเขามาทำด้ามมีดหมอหมดเลยเนี่ย
นั่นคือของที่ตัดอาคมเลยเหรอพระอาจารย์
สุดยอดเลย
เพราะอะไรไม้ขั้นเรือถึงเป็นของที่สามารถสกัดความคงกระพันชาตรีได้ครับ
หนึ่ง ขั้นเรือส่วนใหญ่เขาจะผู้หญิงจะนั่งผู้หญิงข้ามไปข้ามมา
ไปเรือ
อ๋อ
แล้วขั้นขั้นเรือเขาก็จะขั้นเรือ ไอ้ผู้หญิงที่ผัวเสียชีวิตน่ะเขาเรียกแฟนเสียชีวิตน่ะ
ครับ
ไม่หญิงไม่
แม่ม่ายหญิงม่ายเรือแกวเรือหาขายของอ่ะนั่นแหละ
ของแก้เลย
ใช่ ฉันก็เลยเริ่มทำตอนนั้นน่ะปีสี่
สี่หก
สี่หกสี่ห้าสี่หกเนี่ย ทำตะกรุด ก่อน แล้วทำตะกรุดแล้วก็ต้อง ล่อให้วัยรุ่นเขตนี้มันถูกกัน
อืม
เอา
ทำยังไงครับ
เอาตะกรุดเนี่ย ล่อเขา
อืม
อืมอืมอืม
อาจารย์ตะกรุดที่พระอาจารย์ทำอ่ะ
ใช่
กันไม้ขั้นเรือไหม
ส่วนใหญ่ ที่นี่เขาก็จะยกให้วัดเนี้ย ให้ตะกรุดถ้าถ้าถ้าเกี่ยวกับ
กันหมด ดูซีดเลย
สู้รบกันนะ
ถ้าเป็นมีดหมอที่ด้ามเป็นไม้ขั้นเรือ ตะกรุดของพระอาจารย์ป้องกันได้หรือไม่
ยังเอาอยู่
มันต้องถามคนที่เอาไปใช้
อ๋อ
ฮะหลวงพระอาจารย์บอกพูดเองไม่ได้อ่า
เออต้องถามคนที่เอาไปใช้
เออ
เด็กสมัยก่อนแถวนี้มันไม่ถูกกัน
ครับ
ฉันก็เลยว่าเอ๊ะจะทำกุศโลบายยังไงให้วัยรุ่นเนี่ยมันถูกกัน
อืม
ถูกกันโดยที่ไม่ต้องไปบังเบียดหรือทำร้ายกัน
อืม
เราก็ต้องเอาความเชื่อเขาก่อน
อืม
ความเชื่อเขตนี้เขาเชื่ออะไร เขาเชื่อเครื่องรางของขลัง
อืม
เราก็ทำซะ
ใช่เพราะเขาไม่ได้เชื่อพระ
ให้เห็นประจักษ์ ครับ
พระไปบอกยังไงเขาก็ไม่เอาอ่ะเพอเพอพระโดนทำร้ายด้วย
อืมอืม
อืม
เหตุนี้นะ
ครับ
สมัยก่อนโอ้ ต้องถามพวกแถวเนี้ย
แต่กุศโลบายของพระอาจารย์ก็ทีเดียวเห็นผลเลยนะ
ใช่ ทีแรกทีแรกก็ยากอยู่นะ
อ่า
เพราะว่าเขตเนี้ยมันมีหมอวิชา
หมอทำ
แล้ว
ใช่
พออันนี้สนุกแล้ว พอพระอาจารย์ทำไปปุ๊บ เด็กเอาไปใช้เห็นผลปุ๊บ
ไอ้หมอวิชาเขตเนี้ยคอมเมนต์ฉันหมดเลย
หมอวิชาเคืองไหม ทำไมแล้วทำไงกับพระอาจารย์บ้างมีลองกันไหม
ใช่ ไม่ฉันเอาเวลาพิสูจน์
ไม่ได้มีลองของกันไม่ไม่มีปล่อยอะไรมา
ไม่ คือมันก็มีปกติแหละแต่
มีใช่ไหมพระอาจารย์
เราเอาเวลาดีกว่า พอการเวลามันมันอันนี้ของมันเอง
นี่แหละสนุกแล้วครับพระอาจารย์
สุดยอดสุดท้าย ทุกวันนี้หมอวิชาที่เขตเนี่ย
ก็มาตรวจหักพระอาจารย์อยู่
เออก็อยู่ที่เกือบชั้นหมดนะ
พระอาจารย์ตอนนั้นนะในจังหวัดที่ปะทะกัน พระอาจารย์ก็ใช้เวลาส่วนหมอวิชาก็
คม
ส่งของมา
เขาก็ทำทุกวิถีทางเลย
อะไรบ้างพระอาจารย์อยากฟังรายละเอียด
ก็มีทุกอย่างเลยเนี่ย ต้องให้เด็กที่อยู่ด้วยด้วยพูดให้ฟัง
ผึ้งผีตะปู
ก็มีทุกอย่างสมัยก่อนเนี่ยอีสานน่ากลัวนะ
อืม
ครับ
อีสานนี่
ทุกนี้ก็ยังน่ากลัวนะพระอาจารย์
อีสานนี่น่ากลัวเพราะสมัยก่อนมันมีผีมีอะไรเยอะ
ส่งผี
มีเยอะสมัยก่อน
จริงไหมครับที่เขาว่ามีการส่งหนังควายมาได้จริงแบบว่าหนังควายที่ย่อให้เล็กแล้วส่งมาเพื่อจะทำร้ายเรา
ถ้า ถ้าสมัยก่อนเนี่ยมี
ครับ
สมัยก่อนมีแต่ทุกวันนี้อาจารย์ที่เขาเขาทำได้เก่งๆอ่ะเขาเสียชีวิตนะ
เก่งไม่มีละน้อย
อ๋อ
มันก็เลยไม่ค่อยมี ยาก
ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกโลหะมีสุดท้ายทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันหมดเลย
แต่ก็ลกใช่ไหม อ๋อสอง
สมัยก่อนนี่พวกพระด้วยกันเนี่ยเขาบอกให้ฉันหนี
ใช่ใช่ใช่
ห้า
เขาบอกว่าให้ย้ายเถอะย้ายไปอยู่ที่อื่น
แต่พระอาจารย์ไม่หนีเพราะอาจารย์รู้ว่าตัวเองมีดีพอ
ฉันก็บอกว่าหนึ่งจะถือคติเลยว่าหนึ่งถ้าเราไม่ผิด
มันเน็ตมันไม่มีลง
สองเราไม่ได้ทำผิดจารีตประเพณีบ้านเมืองแล้วก็ไม่ผิดศีลธรรมจะคุ้มครองเรา
ครับ อืม
เราไม่ได้ผิดอะไรอย่างนั้น
ครับ
แต่ก็ไม่หนี
เออ
สุดท้ายไม่หนี
ไม่หนีนะก็อยู่ทุกวันนี้ยี่สิบปีแล้ว
แล้วทั้งหมดนั้นคือจุดเริ่มต้นของศรัทธา จากพระอาจารย์ต้อมนะครับ แล้วล่าสุดนี่คือวัตถุมงคลหนึ่งในสี่รุ่นของปีนี้ในภาพที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่นะครับ ซึ่งจัดเป็นรุ่นที่สอง ปีนี้จะสร้างเพียงสี่รุ่นเท่านั้น ชื่อรุ่นนี้คือรุ่นอุดมทรัพย์นะครับ สร้างจากชนวนวัตถุมวลสารที่เอามารวมรวมกันมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาท ฉะนั้นแล้วใครที่มีโอกาสได้ร่วมทำบุญด้วยจับจอง ผมบอกได้เลยว่าของดี
เออฉันยังเด็กอยู่เลยแรกๆเลยคือหลวงปู่
หลวงพ่อทอง
เป็นยังไงครับ
ท่านเอาแผ่นทองคำมาให้จาร โดยที่ฉันไม่รู้จักท่าน แต่ใครก็รู้จักท่านหมดแหละแต่ท่านไม่รู้จักเราหรอกแต่ท่านให้ลูกศิษย์ท่านเนี่ยระดับสูงนะห้าคนมา เป็นข้าราชการท่านผู้ใหญ่มาก มาแล้วมาหาเนี่ยที่วัด
วัดท่าสะแบง
โดยที่คนที่เข้ามาเขาก็ยังงงอยู่เลยว่ามาได้ไง วัดแล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นวัดเกจิอาจารย์อะไร
อืม
แต่ก็เป็นอดีตเกจิอาจารย์เก่าที่สมัยหลวงปู่คูณก็ท่านก็เคยมาเรียน มา เล่าเล่าเรียนกับหลวงปู่
ครับ
แต่มันมันจะเป็นวัดร้างแล้วตอนนั้นที่ฉันมาอยู่มันจะเป็นวัดร้างแล้วฉันมาบูรณะใหม่มาแล้วปุ๊บ เขาก็บอกว่า หลวงปู่ท่านก็สั่งคนที่มาบอกว่าจะมีพระหนุ่มองค์หนึ่งนั่งพิงอยู่เสาแล้วฉันก็นั่งวันนั้นน่ะปกติฉันเป็นคนที่นั่งเรียบร้อยมากเลยนะ
ครับ
อ่า
แต่วันนั้นน่ะฉันนั่งเอาเข่าชันขึ้น
ชันขาขึ้น
อ่าชันขาขึ้นแล้วก็นั่งจาน
ชานอยู่
จานเหรียญอยู่ จานพระจานตะกรุดให้เด็กวัดนี่แหละ
อืม ครับ
ไอ้พวกนั้นมันก็ตกใจ
ว่าตรงตามที่หลวงพ่อคูณได้บอกไว้
ใช่ตรงแล้วเขาก็เลยเข้ามาหาบอกว่า หลวงพี่บ้านทำอะไร โอ้กำลังเขียน ตะกรุด เนี่ยพอดีพวกผมเป็นอันนี้นี่ พอดีหลวงปู่ท่านให้ เอาตำราแล้วก็เอาแผ่นเนี้ย มาให้จาร มาให้จาร ฉันก็เลยว่าเออถ้าจารก็ได้ แต่มันใช่หลวงปู่จริงหรือเปล่า
อืม
ก็ดูแล้ว เดี๋ยวถ้าพระอาจารย์จารเสร็จเดี๋ยวพวกผมมาพาไปถวายนะ ฉันก็เลยมาดูแล้วโอ้ยฉันจารไม่ได้หรอก แผ่นเล็กนิดเดียวแล้วจะไปเอายันมาเป็นหมื่นเป็นแสนตัวเนี่ยมาใส่เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้
อ่า
แล้วจะมันจะมีเอาจะไปจับยังไงอ่ะตาฉันจะมองเป็นมองเห็นเลย เขาบอกว่า เดี๋ยวยกหู สมัยก่อนโทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆอ่ะหลวงปู่ท่านก็บอกวิธี ให้ทำอย่างนี้
หลวงปู่หลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณบอกวิธี
บอกบอกพระอาจารย์มาทางโทรศัพท์
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ไปบอกตอนที่เอาเหรียญไปถวายท่าน
อืม
ท่านก็บอกอย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้จานอย่างนี้อย่างนี้
พระอาจารย์ต้อมหลวงพ่อคูณบอกว่า
ใช่
ว่าหลวงพี่ทำได้
เออ
และทำได้จริงๆ
ก็ทำได้จริงๆจริงๆใครไปจะไปจานได้
เพราะเล็กนิดเดียว
ใช่
แล้วก็
ฉันก็ฉันก็ไม่เคยจาน
ยากมาก
คือสำเร็จวิชานี้เพราะหลวงพ่อคูณท่านถ่ายทอด
ใช่หลวงพ่อนะ
ใช่ไหมฮะ
จริงๆอ่ะฉันก็จานแต่แค่ตะกรุดปกติธรรมดาเหมือนบ้านเมืองเขาทำนั่นแหละ
ครับ
อืม
ไม่ไม่เคยจานเหรียญเล็กๆแล้วก็ถ้าจานก็ไม่รู้ว่าจะจานได้ไม่ได้อย่างเงี้ย
ก็เห็นขอบเหรียญจานสามชั้นก็มีอะพระอาจารย์
อืม
แล้วก็ท่านก็เลยสอน สอนแล้วมันก็บอกว่าตั้งใจ แล้วก็ทำเด้อ เองอ่ะทำได้
เองอะทำได้
เออ
แล้วก็ทำได้ปาฏิหาริย์
เออก็ทำได้จริงๆทุกวันนี้
จนมาถึงทุกวันนี้ที่เราเห็นกัน
แล้วก็ลูกศิษย์ท่านรุ่นเก่าๆก็มานะ
ครับ
มาเท่าทุกวันนี้ แบบสุดยอดหลวงพ่อคูณเลย แล้วท่านบอกฉันสามอย่าง คือตรงหมดเลยนะ
ครับ
บอก
ตรงหมดเลย
พอจะบอกได้ไหมครับว่าสามอย่าง
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
แต่เป็นสิ่งดีหมดนะ
เป็นสิ่งดีหมด
ครับ
เป็นสิ่งดีหมด
ใช่ไหมครับ
แต่เป็น
ท่านบอกส่วนตัวพระอาจารย์ต้อม
ใช่
สามเรื่อง
สามเรื่อง
ตรงหมดเลยไหมครับ
ตรงเป๊ะเลย
อืม
บอกนี่หมายถึงว่าบอกอนาคตของพระอาจารย์
แล้วแล้ว แล้วตอนนั้นยังไม่มี
พระอาจารย์ยังไม่มีชื่อเสียง
ไม่ใช่ ยังไม่มีบางอย่างที่ท่านบอกมา
อ๋อ
ใช่ แล้ว ใช่ ไม่ ยังไม่มี
ยังไม่มี
แล้วไม่น่าจะมี แล้วไม่น่าจะมีโอกาสแบบนี้
แต่ณตอนนี้พระอาจารย์
เออมีหมดเลย
มีจริงแล้วณตอนนั้นที่ที่หลวงพ่อคูณบอกนี่คือย้อนไปยี่สิบปีที่แล้ว
คือหมายถึงว่า
ใช่ ก็ปีสี่ สี่ สี่ห้า สี่หก
สี่ห้าใช่ไหมครับยี่สิบกว่าปีละ
สี่ประมาณสี่ห้า
สามเรื่องนั้นเป็นจริงทุกประการ
เป็นจริงเป๊ะหมดเลย
ทั้งหมดนั่นคือเรื่องราวของศรัทธาและความเชื่อแบบมีที่มาที่ไป พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ ใครมีโอกาสได้ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด แวะไปกราบท่าน เป็นสิริมงคลก็ดี เพียงแค่เจอครั้งแรก อันนี้พูดจากใจนะครับ คุณผู้ชมชอบพระอาจารย์หนุ่มรูปนี้ท่านน่ากราบไหว้ถึงแม้จะอายุเพียงแค่ สี่สิบ กว่าๆแต่ว่าเมตตาของท่านที่ล้นออกจากวัดไปถึงชุมชนไปถึงสังคมมีมากมายเหลือคณานับ ใครมีโอกาสอย่าลืมร่วมทำบุญกับวัตถุมงคลรุ่นอุดมทรัพย์โดยพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง อัปเดตติดตามได้ที่ทีมงาน The Shock ยังไงก็ติดตามความคืบหน้าทางช่องทางของ The Shock ได้ทุกช่องทางนะครับ สวัสดีครับ